สวัสดีค่ะ พบกับตา Anutta Story อีกแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนอะ วันนี้ตาจะเสียงแหบๆหน่อย เพราะว่า ไม่มีเวลาวอร์มเสียงแล้วเนอะ ตาจะอ่านเจ้าพ่อจอมบงการตอนที่สิบสี่ให้ฟังนะคะ ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ไอแอสวิน คริสโตเฟอร์คำรามก่อนจะลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเล เรียกชื่ออีกฝ่ายด้วยความข้างแค้น ก่อนที่จะยืนหยัดสวนหมัดหนักๆ ใส่อีกฝ่ายอย่างต้องการเอาคืนให้เจ็บยิ่งกว่า หากแต่คนที่พร้อมจะมีเรื่องและมีชั้นเชิงที่เหนือกว่า เบี่ยงตัวหลบได้ทัน แล้วสวนหมัดหนักๆเข้าที่ช่องท้องของอีกฝ่ายอย่างจัง จนคริสโตเฟอร์เจ็บจนตัวงอ แทบจะยืนด้วยสองขาแข็งแรงไม่ไหว ขณะที่ภริยารีบถลาเข้าไปประคองชายหนุ่มอย่างห่วงใย ใบหน้าหวานซีดเผือด เมื่อมุมปากของคนที่โดนหมัด เข้าตรงจุดสำคัญถึง ถึงสองครั้ง มีเลือดซึมออกมาให้เห็น หากแต่คริสโตเฟอร์รีบปัดมือบางที่พยายามจะเช็ดเลือดให้อย่างรำคาญปนโทสะ เมื่อเห็นความอ่อนแอของหญิงสาวที่แสดงออกมา อย่าค่ะคุณแอสวิน อย่าทำอะไรเขา ฟาราดาตื่นตกใจ รีบร้องห้ามเสียงหลง เพราะไม่อยากให้เกิดความรุนแรงทำให้ข้าวของภายในร้านเกิดความเสียหาย แต่คนที่เข้าใจผิดกลับคิดว่าหญิงสาวเป็นห่วงเป็นใยคนรักเก่าของเธอ ฟ้า คุณอย่ามาห้ามผม ไม่เห็นหรือไง ว่ามันกำลังจะฉุดกระชากลากถูคุณอย่างหน้าด้านๆ ไอ้สารเลว อัศวินพูดอย่างเดือดดาล พยายามจะเข้าทำร้ายอีกฝ่ายอย่างไม่คิดปราณี เรื่องระหว่างฉันกับเขาคุณไม่มีสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสินใจด้วยการใช้ความรุนแรงอย่างกับพวกอันธพาลแบบนี้ เธอต่อว่าเขาเป็นพวกอันธพาล อัศวินสบถโกรธจนเลือดขึ้นหน้า ไม่สนใจว่าใครจะห้ามเขา พอรู้แค่ว่าอีเวรนี่มันกำลังเข้าข่ายพยายามแตะต้องผู้หญิงที่เขาหวงอย่างถึงเนื้อถึงตัว เรื่องของเราจะคุยกันหลังจากที่ผมจัดการไอ้เลวนี่ซะก่อน อัศวินขบกราม คำรามอย่างพยายามข่มอารมณ์อย่างสุดกั้น ขนาดมันทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจจนต้องเลิกรากันไป ฟารดากลับยังคงห่วงใยและปกป้องมัน ราวกับว่าเธอยังมีใจให้มันอยู่ ต่อหน้าเขา เธอยังเป็นแบบนี้ ลับหลังเขาล่ะ เธอจะอาลัยอาวรณ์มันขนาดไหนกัน แกนั่นแหละที่เลวกว่า แกแย่งฟ้าไปจากฉัน คริสโตเฟอร์เช็ดเลือดที่มุมปากอย่างเจ็บใจ ก่อนจะสะบัดมือเล็ก ที่ไร้เรี่ยวแรงออกจากตัว ก่อนจะชี้หน้าด่าอีกฝ่าย ที่มีข่าวครึกโครมใหญ่โตว่าคบหาดูใจอยู่กับฟ้ารดา หญิงคนรักของเขา ฉันกับฟ้ารดาคบหาดูใจกัน หลังจากที่แกทำตัวเลวจนเธอรับไม่ได้ต่างหาก แกควรจะกลับไปซะ เพราะฟ้าเขาเลือกฉัน ไม่ใช่แก อัศวินประกาศกร้าวให้อีกฝ่ายรับรู้ถึงความสำคัญของตัวเอง แม้เพิ่งโดนหญิงสาวเอ่ยปฏิเสธ เมื่อตอนดินเนอร์ที่ผ่านมา โชคดีเท่าไหร่ที่เขาเลี้ยวรถกลับมาเพราะ ดอนโทรมาบอกว่าไอ้เวรตะไลนี่ รอดักผู้หญิงของเขาอยู่ที่ร้าน เพราะไอ้เพื่อนรักคนนี้มันกำลังเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของคริสโตเฟอร์อย่างใกล้ชิด แกแย่งเธอ ร่างสูงใหญ่กระโจนเข้าหากันชนิดไม่มีใครยอมใคร ทั้งคู่ต่างโดดใส่กันผลัดกันรุกรับตามศาสตร์ที่ต่างคนต่างเรียนมาโดยไม่มีใครเป็นรองใคร แม้สองสาวจะพยายามส่งเสียงร้องขอให้ทั้งสองหยุด แต่ทว่าทั้งสองก็ยังไม่ยอมหยุด ข้าวของภายในร้านเกิดความเสียหายขยายวงกว้าง เมื่ออัศวินและคริสโตเฟอร์ชกต่อยกันอย่างดุเดือด ก่อนจะชักอาวุธสีดำคู่กายขึ้นมา เมื่อกำลังอาจ เมื่อกำลังไม่อาจตัดสินในระยะใกล้ จึงหมายให้ประจันหน้า การประจันหน้าครั้งนี้ต้องการจะจบลงที่ความรุนแรงและเหลือรอดเพียงคนเดียว หยุดนะ ทั้งสองคนหยุดสักที ฟารดาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบห้ามปราม ก่อนจะพาตัวเองมาหยุดยืนอยู่ตรงกลางระหว่างชายสองคน ที่จ้องมองกันแทบจะไม่กระพริบตา เมื่อต่างฝ่ายต่างมีอาวุธอยู่ในมือ ฟารดาพาตัวเองมาหยุดยืนอยู่ตรงกลางระหว่างทั้งสองโดยไม่คิดหวาดกลัวสักนิด คุณแอสวิน อย่าทำแบบนี้เลยนะคะ เธอหันมาบอกกับอัศวิน แต่เขากลับแสดงท่าทีแข็งกร้าวกว่าเดิมหลายเท่า ผมไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับคุณ แม้คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนรักเก่าก็ตาม เสียงเข้มแสดงความไม่พอใจอย่างเหลืออด และเขากำลังจะหมดความอดทน ฟ้าบอกผมสิว่าที่มันพูดเนี่ยไม่เป็นความจริง เราแค่เข้าใจผิดกันนะที่รัก เราไม่ได้เลิกกัน คริสโตเฟอร์ มองหญิงสาวขณะที่มือยังคงไม่ลดละ จากการเล็งเป้าหมาย อยู่ที่เขาหรือมันใครจะเร็วกว่ากัน และขึ้นอยู่กับคนที่ตัดสิน คริสคะ ฉันกับคุณแอสวิน เรากำลังคบหาดูใจกันอยู่จริงค่ะ เก็บปืนเถอะนะคะ ฟาลดาอ้อนวอนให้คริสโตเฟอร์เก็บอาวุธอันตรายนั่นสักที เพราะอีกคนที่เลือดร้อนพอๆกัน ก็คงไม่ยอม และเขาไม่ละวางง่ายๆแน่ แม้เพิ่งจะรู้กับ รู้จักกับอัศวินเพียงไม่นาน แต่ความใจร้ายเลือดเย็นของเขา เธอก็พอจะสัมผัสกับมันมาบ้างแล้ว เธอว่าที่ตัวเองเจอมาคงไม่ใช่อารมณ์ร้ายอย่างสุดเหวี่ยงของเขา ไม่จริง ผมไม่เชื่อ คุณไม่ได้รักมันฟ้า คุณไม่ได้รักมัน ฉันจะบอกอะไรให้แกฉลาดขึ้นก็แล้วกัน แหวนที่แกให้เธอ เธอทิ้งมันไปแล้ว โดยไม่มีเยื่อใยด้วยซ้ำ และที่เห็นอยู่บนนิ้วนางข้างซ้ายของฟ้า มันก็คือแหวนมั่นของเรา อัศวินยิ้มเยาะอย่างผู้มีชัยชนะ ขณะมือหนายังคงจับอาวุธเล็งไปที่หัวของคริสโตเฟอร์ โดยไม่คิดเปลี่ยนตำแหน่ง หากมันยังยืนเสนอหน้าให้เขารู้สึกหมั่นไส้ไปมากกว่านี้แล้วก็ เขาคำรามในลำคอ ฟ้า คุณลืมความรักระหว่างเราแล้วเหรอที่รัก โธ่ ใจเย็นๆค่ะคริส อย่าทำอะไรรุนแรงกันเลยนะคะ ฉันขอร้อง ภรรยาค่อยๆยื่นมือสั่นๆมาแตะที่แขนของคริสโตเฟอร์ หวังเตือนให้เขามีสติยั้งคิด หลังจากยืนมองเหตุการณ์อย่างคนขวัญเสียอยู่นาน ฟ้าลดารู้สึกโล่งใจที่คริสโตเฟอร์ค่อยๆยอมลดอาวุธอย่างใจเย็นก่อน เธอจึงหันไปบอกอีกฝ่ายที่กำลังค่อยๆลดอาวุธลงด้วยเช่นกัน คุณแอสวิน กลับไปพักผ่อนก่อนเถอะนะคะ เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเอง ไม่ เราจะกลับด้วยกัน นอกจากเธอจะห้ามไม่ให้เขาทำร้ายมันเพื่อปกป้องเธอ ฟ้าลดายังไล่เขากลับไปอีก เพื่อที่หญิงสาวจะได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกับไอ้คนรักเก่าโดยไม่มีเขาขวางหูขวางตาอยู่ตรงนี้นะเด้อ เฮ้อ ฝันไปเถอะว่าคนอย่างอัศวิน จะน้อมรับคำสั่งอย่างทาสผู้ภักดีที่มีหัวใจแด่นางอันเป็นที่รัก ความดื้อดึงของชายหนุ่มทำให้เธอตัดสินใจอะไรได้ไม่ยากเย็น เพราะหากเราจะกลับด้วยกัน ตามคำพูดของเขา และเธอไม่กลับด้วย เรื่องทุกอย่างณตรงนี้ก็คงยังไม่จบสิ้นง่ายๆแน่ ค่ะค่ะได้เราจะกลับด้วยกัน ไปกันเถอะนะคะ อย่า ไม่ อย่าไปกับมันนะฟ้า อย่า อย่าไปกับมัน คริสโตเฟอร์ตะโกนตามไล่หลังเธอ ขณะที่อัศวิน โอบไหล่บอบบางเดินไปจากร้านอย่างถือสิทธิ์ แสดงตัวเป็นคนรักใหม่ของเธอ คริสโตเฟอร์ทั้งเจ็บ ทั้งอาย เมื่อเขาเองไม่มีอะไรที่ด้อยไปกว่าอีกฝ่าย แต่เธอกลับใจแข็งไม่ยอมให้อภัยเขา คริสคะ ฉันว่า อย่ามายุ่ง คุณดีใจใช่ไหมล่ะ ที่ฟ้าเลิกกับผม ชายหนุ่มหันมาตวาดภรรยาลั่น จนร่างเล็กน้ำตาไหลพราก เพราะคำพูดที่ไม่รู้จักยั้งคิดของอีกฝ่าย เธอหรือหลงรักเขามาก หลงรักเขามานานแสนนาน เธอดีใจที่ฟ้าลดาขอเลิกกับคริสโตเฟอร์อย่างที่เขาถาม แต่ทว่าการที่ชายหนุ่มยังมีผู้หญิงมากหน้าหลายตา มากมายมารายล้อม และการพยายามง้อขอคืนดีกับเพื่อนรักของเธอ เห็นจะไม่ใช่ความหวังที่อยากให้เขาหันมาสนใจเธอบ้างสักเล็กน้อยก็ยังดี ถ้าคุณคิดว่าฉันดีใจมันก็คงใช่ แต่ถึงแม้ว่าคุณจะเลิกลากับฟ้า ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีใจให้ฉัน คุณมันใจร้ายคริสโตเฟอร์ คุณใจร้ายที่สุด หญิงสาวรัวกำปั้นใส่ชายหนุ่มอย่างเหลืออด เพราะเขาไม่เคยมองเห็นคุณค่าความรักของเธอเลย นานแค่ไหนแล้วที่เธอเฝ้ามองเขาอย่างไม่คิดอาจเอื้อม และคริสโตเฟอร์เป็นคนรักของเพื่อนสนิท ฝ่ามือแข็งแรง รวบมือ รวบมือเล็กก่อนจะผลักเธอลงกองกับพื้นและใช้คำพูดเจ็บแสบต่อว่าหญิงสาวอย่างไม่คิดจะถนอมน้ำใจความรู้สึกอันเปราะบาง เช่นนั้นแล้วปิริยาอาจไม่ยอมตัดใจจากเขา แล้วเปิดโอกาสให้หัวใจของเธอเจอคนดีๆที่ผ่านเข้ามา ใจร้ายงั้นหรอพี ดีเท่าไหร่แล้วที่ผมไม่คิดจะเจาะไข่แดงแล้วทำให้คุณยอมรับสภาพว่าเป็นที่สองรองจากฟ้าและต่อให้คุณพยายามแสดงออกว่าหลงรักผมแค่ไหนความจืดชืดของคุณมันก็ทำให้ผมกินไม่ลง คริส หญิงสาวน้ำตาคลอเบ้า ความรักที่ฉันมีให้คุณ มันไม่มีค่าเลยหรือไงคะ เธอร้องไห้สะอึกสะอื้นทั้งเจ็บปวดทางร่างกายที่ไม่อาจยืนหยัดต่อสู้เพื่อตัวเองได้ ซ้ำร้ายเขายังทำร้ายจิตใจของเธอ ผมรักใครต่อใครก็ได้ เริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้ แต่คุณไม่ใช่ตัวเลือกของผม พิรยา คริส หญิงสาวครางชื่อของเขาออกมาอย่างแผ่วเบาด้วยหัวใจที่เจ็บร้าว เจ้าพ่อคาสิโนประกาศกร้าวอย่างตัดรอน ความหวังอันริบหรี่ของเธอที่ได้แต่ร้องห่มร้องไห้อย่างเอาเป็นเอาตายในความคิดของชายหนุ่ม เธออ่อนแอเกินไปที่จะมายืนอยู่เคียงข้างเขาบนเส้นทางธุรกิจที่มีแต่ความเสี่ยงและต้องใช้ชีวิตวางเดิมพันในทุกย่างก้าวที่อันตราย ลืมผมซะ คริสอยากจะขอบคุณหญิงสาวสำหรับความรักที่มอบมาให้ แต่เขาไม่เคยใจอ่อนกับเพศแม่ หากคิดจะให้ความหวังลมๆแล้งๆ เพื่อหลอกล่อให้พวกหล่อนยอมขึ้นเตียงด้วย เซ็กส์สำหรับคริสโตเฟอร์ คือความพอใจโดยไม่มีการผูกมัด ตราบใดที่เขายังไม่เจอผู้หญิงที่จะอยู่ในฐานะแม่ของลูก ดอน จิน เดินออกมาจากมุมหนึ่ง หลังจากที่คริสโตเฟอร์กลับไปแล้ว และชายหนุ่มจึงนั่งมองหญิงสาวที่เอาแต่นั่งร้องห่มร้องไห้อย่างรู้สึกสงสาร หากแต่ผู้ชายห่ำๆอย่างเขาไม่ถนัดจะปลอบโยนจิตใจใครโดยเฉพาะกับผู้หญิง ครั้นอารมณ์คุ้มดีคุ้มร้ายของพวกเธอมักจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ ในวัน ในวันที่ชีวิตพบเจอกับเรื่องเหนือความคาดหมาย มือหนาได้แต่ส่งผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กให้หญิงสาว ภีรยาช้อนสายตาคู่งามมองร่างสูงในระยะใกล้ เธอเอ่ยขอบคุณเบาๆ ก่อนจะรับความปรารถนาดีที่ชายหนุ่มหยิบยื่นมาให้ ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้นยืน แล้วเดินไปนั่งที่มุมรับแขกเล็กๆของร้าน โดยมีเขาเดินตามมานั่งลงที่เก้าอี้ อีกตัวยังไม่ทันที่หญิงสาวจะเอ่ยถาม ชายหนุ่มก็แนะนำตัวเองให้เธอรู้จักด้วยน้ำเสียงทุ้มอย่างสุภาพ ผมดอนจิน เป็นเพื่อนของแอสวิน ค่ะ นี่ของคุณ เธอส่งผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนคราบน้ำตาให้กับเขา คุณเก็บเอาไว้เถอะผมยกให้ มือบางใช้เช็ดหน้า ซับน้ำตาอีกครั้ง ยามอยู่ต่อหน้าคนที่เธอไม่รู้จักมักคุ้น เขาดูมิตรไมตรีอันดีในบุคลิกการแต่งกายสุดกวนของเขา คุณคงรักคริสมากสินะ ถึงได้เสียใจและเสียน้ำตาขนาดนี้ เธอสูดจมูก สะอื้นนิดๆ คุณดอน อย่าสนใจเลยค่ะ มันเป็นแค่อารมณ์อ่อนไหวของผู้หญิง ภีรยาบอก พลางมองดูความเสียหายของร้านอย่างสะเทือนใจ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับคริสบ้างหรือเปล่า ก็ถามออกมาเพื่อจะได้รับคำตอบที่เป็นประโยชน์สำหรับเขาบ้าง ฉันไม่ใช่คนรัก ไม่ใช่คนที่เขาจะให้ความสำคัญอะไร อย่าตั้งคำถามกับฉันเลยนะคะคุณดอน หญิงสาวนิ่งเงียบ อย่างคนที่จมปลักอยู่กับความเจ็บช้ำ และยอมรับความจริงว่าเธอไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับเขา อัศวินขับรถหรูของเขาด้วยความเร็วสูงบนท้องถนนที่ไม่ค่อยมีผู้คนใช้เส้นทางการจราจรยามดึก มือหนากำพวงมาลัยแน่นจนซีด เพื่อบรรเทาความโกรธที่พลุ่งพล่านอยู่ในใจให้ผ่อนคลายลงมา หากแต่มันยากเย็นเสียเหลือเกิน เมื่อใบหน้างดงามของคนที่นั่งอยู่เคียงข้าง ช่างดูเป็นห่วงใย และอาวรณ์ถึงคนรักเก่า แม้ปากของเธอจะปฏิเสธอย่างคนใจแข็งก็ตาม เขาไม่อยากจะคิดว่าหากไอ้เวรนั่นมันรุกง้อขอคืนดี เธอหนักเข้าหนักเข้า จนเธอใจอ่อนยอมให้อภัยและให้โอกาส สุดท้ายแล้วตัวเขาเองจะมีค่าสำหรับเธอแค่ไหนกัน เธอจะเขี่ยเขาทิ้ง หรือจะทิ้งขว้างเขาอย่างไม่แยแส ก็คงสุดแล้วแต่เวรแต่กรรมของเธอ ช่างน่าสมเพชตัวเองสิ้นดี อัศวินคิด คุณแอสวิน หยุด เสียงเรียกของเธอตื่นตกใจ ทำให้เขาตื่นจากภวังค์ความคิด ก่อนจะมองถนนเบื้องหน้า ที่เป็นทางสี่แยกมีสัญญาณไฟจราจรที่เขาควรหยุด แต่เพราะหากไม่เหยียบเบรกจนเสียงล้อบดกับพื้นถนน คงเกิดการประสานงากับรถที่มาด้วยความเร็วจากอีกฟากถนนเป็นแน่ หญิงสาวได้แต่อ้าปากค้าง แทบจะกรีดออกมา ก่อนจะพ่นลมหายใจ ฉัน ฉันยังไม่ตาย สาวงามหน้าซีด ใช้มือเล็กๆตบไปตามเนื้อตัวของเธอเพื่อเรียกขวัญ เขาเกือบพาเธอมาตาย เขาใช้ชีวิตจนบ้าระห่ำจนเป็นความเคยชินหรือยังไงกัน เธอมองไปรอบๆตัวรถ รอยเบรกทำให้เธอรู้ว่า ท้ายของรถปัดไปอยู่อีกฝั่ง คุณแอสวิน จอดให้ฉันลงเดี๋ยวนี้นะ อยากกลับไปหาไอ้เวรตะไลนั่นใช่ไหม เขาคำราม เพราะตอนนี้ความหึงหวงก็ทำให้เขาหน้ามืดตามัวเช่นกัน และฟารดาเริ่มจะรู้ชะตากรรมของเธอแล้ว เมื่อเห็นแววตาของเขาที่แสดงความโกรธออกมาอย่างไม่ปิดบัง จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อจอมบงการตอนที่สิบสี่เนาะ ก็เป็นตามนี้แหละ อยากจะเขียนให้เยอะกว่านี้นะคะ แต่มันไม่มีเวลาแล้วอะ เข้าใจตาด้วยเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ตาฝากผลงานนิยายเรื่องนี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตาคลิปนี้คงไม่ได้พูดเยอะ <laughs> ถึงไม่ได้พูดเยอะก็อยากจะพูดให้ครบนะคะ ก็ฝากเรื่องรายได้กันแล้วกัน เอาแบบเร็วๆเลยเนาะ รายได้ของตามาจากไหน มาจาก YouTube นะคะ และ YouTube ล่ะ ได้รายได้มาจากไหน มาจากที่คุณดูคลิปให้ตาค่ะ เนาะ หมายถึงดูคลิปให้ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าตามีส่วนเฉพาะในของตานะคะ ก็พอ YouTube ได้เงินจากคุณใช่ไหมล่ะ เขาก็จะแบ่งส่วนหนึ่งมาให้ตาค่ะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะดูโฆษณาให้ YouTube มากแค่ไหนเนาะ ก็เป็นตามนี้แหละ ถึงตาจะมีจุดโฆษณาเยอะนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีทุกจุดหรอกค่ะ ตาก็ตั้งไปตามที่ YouTube เขาจัดให้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะเยอะไปน้อยไปก็แล้วแต่ดุลยพินิจของทุกท่านนะคะ ตาก็มีหนี้มีสินเนาะ ตาก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน การที่ตาเขียนนิยายขึ้นมานะคะ ตาก็เหมือนงานนะคะ ทำเหมือนงานเนาะ ทำเหมือนงานประจำของตานะคะ เนาะ ตาเอาเวลาพักผ่อนมาเขียนงานนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาแล้วไม่รู้เนาะ ก็ตาก็จะเขียนได้สั้นๆแบบนี้ละค่ะ ประมาณ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนาะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เท่าที่ตาจะพอไหวเนาะ เพราะว่าในหนึ่งตอนตาก็ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงเนาะ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้าสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ อ่า ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปในช่องของตานะคะ จะมี playlist เนาะ อย่างเช่นเรื่องนี้ชื่อเจ้าพ่อจอมบงการนะคะ คุณก็เข้าไปในเรื่องนี้ค่ะ แล้วกดดันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดเนาะ มันจะรันให้คุณนะคะ โดยที่คุณไม่ต้องหาตอนไหนเลยเนาะ เป็นตามนี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ ดูแลร่างกายสุขภาพของคุณด้วยเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ